สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันนะครับของเล่นที่อยู่ในนี้นี่4กล่องเลยนะครับอันนี้คือของเล่นเก่าของเรานะครับ ที่เราเคยมีนะครับนี่นะ โชว์ไปก่อนหนึ่งรอบ dog สุนัข แล้วก็ pikachu นะครับใส่ถ่านนะส่วนนี้เราจะมาเปิดกล่องนี่เจ้าปลานีโมนะครับเป็นเจ้าปลานีโม อันนี้ซื้อตัวละ100 บาท อ๋อ นี่ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเอาไว้ปิดตรงนี้สำหรับที่ เอาไว้ป้องกันนี่ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านแบบนี้ เอาไว้ป้องกันไม่ให้มันวิ่ง เด่นเด่นเด่นดอนี่นะนี่นี่เห็นไหมแต่ถ้าอยากให้มันวิ่งก็ทำอย่างนี้ ว่าดา จิกะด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 อดีดาดกะดกะดุกะดึกะดีกะดอยได้ที่คาบาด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 า นี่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 อันนี้มีปลาอันหนึ่งเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ตรงนี้ตรงนี้นี่ อันนี้ก็100 บาทนะครับนี่เราซื้อมาเอ้ยดอลลี่ดอลลี่นีโม่กับดอลลี่มันเป็นอะไรที่คู่กันใช่ไหมครับนี่ดูนะ อย่างสวยเลยดูสิเห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆนะ นีโม่ดอลลี่ dog pikachu นี่เป็นไงสุดยอดไปเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะมาวิ่งพร้อมกันดอลลี่เป็นยังไง เอาเฮ้ยดอลลี่ไม่มีถ่านเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู เดี๋ยวตัวนี้พักก่อนหูดอลลี่งานดีเนี่ยนะดูตาสินะ มีถ่านปะ อ๋อดอลลี่มีถ่าน แต่พังแน่นอนเลยนะครับเอ้ามาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่เอาชนกันทำไม นี่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดู ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย